รายงานผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางาน PA สำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษประจำปีงบประมาณ 2567 นางสุภาภรณ์ อินทมาศผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูสำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้ประจำจังหวัดขอนแก่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูมีบุคลากรจำนวน 24 คน มีศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบล 10 แห่ง มีศูนย์การเรียนชุมชน 4 แห่ง ห้องสมุดประชาชนอำเภอ 1 แห่ง บ้านหนังสือชุมชน 40 แห่ง และอาสาสมัครส่งเสริมการอ่าน 40 คน ผลงานโดดเด่นเชิงประจักษ์ประจำปีงบประมาณ 2567 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้รับรางวัลและการยกย่องรวม 70 รางวัลจำแนกเป็นผลงานสถานศึกษา 34 รางวัล ผลงานของผู้บริหารครูผู้สอนนักศึกษาและภาคีเครือข่าย 36 รางวัลอาทิเช่น ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้รับรางวัลเสมาปปส.ประเภทผลงานดีเด่นระดับเงินโครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุขปีการศึกษา 2566 ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูได้รับรางวัลที่ 1 การคัดเลือกการปฏิบัติงานดีเด่นสาขาหน่วยย่อยสาขาหน่วยงานสถานศึกษาประเภทศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดีเด่นระดับกลุ่มร้อยแก่นสารประจำปี 2566 บ้านหนังสือชุมชนบ้านส่งหนองขามตำบลหนองแดงได้รับรางวัลบ้านหนังสือชุมชนระดับดีเด่นยอดเยี่ยมสาขาบ้านหนังสือชุมชนดีเด่นระดับประเทศประจำปี 2566 นางสุภาภรณ์ อินทมาศได้รับรางวัลระดับดีเด่นการคัดเลือกการปฏิบัติงานดีเด่นสาขาบุคลากรศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอประเภทผู้อำนวยการศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอดีเด่นระดับภาคตะวันออกเฉียงเหนือประจำปี 2566 ศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลบริบูรณ์ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลกลุ่มโซนเคียงภูโครงการหน้าบ้านสวยนางบ้านสวนประจำปีงบประมาณ 2567 1. ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 มีการวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน 1.2 มีการจัดทำหลักสูตรและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา 1.3 มีการพัฒนากระบวนการริเริ่มพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ของครูและพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง 1.5 มีการนิเทศกำกับติดตามพัฒนาระบบนิเทศภายในของสถานศึกษา 1.6 มีการศึกษาวิเคราะห์ดำเนินการริเริ่มทำให้มีการศึกษาวิจัยเพื่อแก้ปัญหาและยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 มีการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบายและตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี 2.2 มีการบริหารกิจการผู้เรียนส่งเสริมและสนับสนุนกิจกรรมพัฒนาคุณภาพผู้เรียน 2.3 มีการจัดระบบดูแลช่วยผู้เรียนริเริ่มพัฒนาข้อมูลสารสนเทศของระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนและหน่วยงานเครือข่ายพร้อมทั้งจัดกิจกรรมในการดูแลช่วยเหลือผู้เรียนที่หลากหลาย
เพื่อที่รักษาเกี่ยวกับอาการ
3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 มีการกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือหรือนวัตกรรมทางการบริหาร 3.2 มีการบริหารการเปลี่ยนแปลงและนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 มีการสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้ 4.2 มีการจัดระบบการใช้บริการในสถานศึกษา 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.1 มีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ 5.2 มีการนำความรู้ทักษะที่ได้จากการพัฒนาตนวิชาชีพมาใช้ในการพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษาที่ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ส่วนที่ 2 ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนครูและสถานศึกษา ประเด็นท้าทายเรื่องการพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยระบบดูแลช่วยเหลือผู้เรียนด้วยโปรแกรม Google Meet สภาพปัญหา 1 ร้อยละของนักศึกษาที่เข้าทดสอบ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ร้อยละ 90.68 ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ร้อยละ 91.95 สูงขึ้น 1.27% 2 ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนการทดสอบ NNET ภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ระดับ มัธยมศึกษาตอนปลายมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัดและระดับประเทศจำนวน 3 สาระได้แก่สาระความรู้พื้นฐานสาระทักษะการดำเนินชีวิตและสาระการพัฒนาสังคมมีคะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับจังหวัด 1 สาระคือสาระทักษะการเรียน ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนปลายภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2566 ระดับประถมศึกษามีคะแนนเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ 50% จำนวน 3 วิชา คือเศรษฐกิจพอเพียงภาษาไทยศาสนาและหน้าที่พลเมืองระดับมัธยมศึกษาตอนปลายมีคะแนนเฉลี่ยผ่านเกณฑ์ 50% จำนวน 3 วิชา คือสุขศึกษาภาษาอังกฤษและช่องทางการขยายอาชีพ 4 จัดโครงการเพื่อเพิ่มศักยภาพครูเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอสีชมพูด้วยโปรแกรม Google Meet ในวันที่ 1 ธันวาคม 2566 เพื่อพัฒนากิจกรรมการเรียนการสอนแบบออนไลน์ 5 จัดการเรียนการสอนออนไลน์ ด้วยโปรแกรม Google Meet ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา โดยมอบหมายครูรับผิดชอบรายวิชาจัดทำแผนการสอนและตารางการจัดการเรียนรู้โดยใช้กระบวนการ PDCA 6 ระบบช่วยเหลือผู้เรียนมีการเยี่ยมบ้านนักเรียน 100%มีการติวเข้มเติมเต็มความรู้รูปแบบกลุ่มและรายบุคคล โดยมีครูศูนย์การเรียนรู้ระดับตำบลพร้อมทั้งวิทยากรภายนอกเป็นผู้สอนติวเข้ม และมีสื่อการสอนที่หลากหลาย มีการดำเนินงานสอบพรีเทสก่อนการดำเนินการสอบจริง มีการสร้างแรงจูงใจโดยการมอบเกียรติบัตรและรางวัลสำหรับนักศึกษาที่มีผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนสูงคะแนนเฉลี่ยตั้งแต่ 3.80 ขึ้นไปมอบเกียรติบัตรและรางวัลสำหรับครูที่สามารถติดตามนักศึกษาเข้าสอบ NNET 100%และเข้าสอบวัดผลสัมฤทธิ์ปลายภาคร้อยละ 85 ขึ้นไป ผู้เข้ารับการประเมินมีความมุ่งมั่นในการพัฒนาสถานศึกษาเพื่อสร้างสังคมแห่งการเรียนรู้สืบต่อไป